ซิ่นตีนจกผ้าทอมือ โดยใช้ขนเม่นเป็นอีกหนึ่งผืนที่ครูรินภูมิใจที่จะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอซิ่นเข็นนะคะ สีม่วงอมชมพูค่ะ ออกแนวชมพูนะคะ หัวแดงเชิงแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันนะคะ ดูบริเวณหัวซิ่นค่ะ เราเลือกใช้สีแดงเพื่อให้รับกันกับบริเวณเชิง เวลาเราคุมโทนออกมาแล้วเนี่ยผ้าจะดูสวยแล้วก็สะดุดตา ในความต่างก็จะมีความลงตัวอยู่นั่นเองก็เลยเลือกใช้หัวซิ่นสีนี้ ตัวซิ่นนะคะเป็นสีม่วงเข็นรวมกับสีชมพูเข้มๆนะคะ ออกเป็นม่วงเข้มๆแบบนี้เลยค่ะ ลายที่เห็นนี้นะคะเกิดจากการปั่นแล้วก็เข็นด้ายนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนนำมาทอดังนั้นผ้าถุงที่เกิดจากด้ายปั่นเกลียวเนี่ยจะสวยและทนมากนะคะ หัวใจสำคัญของซิ่นผืนนี้ที่อยากจะนำเสนออย่างยิ่งเลยก็คือลายค่ะ เป็นลายบัวไหลนะคะ ลายดั้งเดิมของบ้านหาดเสี้ยว ซึ่งองค์ประกอบนอกจากจะครบแล้วนะคะ ครบองค์ประกอบ แต่ในองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบมีความละเอียดแฝงอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนกคุ้มนกคาบดอกหมี่เห็นไหมคะ ดูงานค่ะ เครือขอสลับไปมาแบบนี้เลย อันนี้ครูรินขอชื่นชมคนทอนะคะ ที่มีความอดทนรังสรรค์ผลงานดีๆอย่างเงี้ยออกมาให้เห็นค่ะ คือนอกจากจะสวยงามฝีมือดีแล้วนะคะ การใส่รายละเอียดลงไปแบบนี้หายากที่สุดครูรินการันตีเลยค่ะ คือถ่ายมุมไหนก็สวยมองมุมไหนก็สง่างามอะค่ะ เดี๋ยวครูรินให้ชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังครูรินเย็บติดกันไว้เรียกว่าเย็บบ่วงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือบริเวณเย็บบ่วงคือพยายามให้ริ้วรอยลายชนกันแบบนี้นะคะ ตั้งแต่หัวจรดเชิง ผืนนี้บุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ ดูลักษณะการบุผ้ากาวของครูรินนะคะ คือเลือกผ้ากาวข้างในสัมผัสต้องนุ่มนวลตัวและมีความไม่หนามาก เลือกช่างค่ะ เวลาบุผ้ากาวออกมาแล้วต้องไม่มีฟองอากาศ การเก็บงานต้องเนียบ ขอโทษค่ะ ต้องเนียบต้องเรียบแบบนี้เลยนะคะ นี่คือครูรินใส่ใจทุกขั้นตอนเพื่อให้คุณได้งานที่ดีที่สุดสมราคา ผ้าสุโขทัยดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแขวนไว้นานสีไม่ซีดค่ะ สีไม่ตกค่ะ การันตีนุ่งแบบนี้ค่ะ 20 ปีสีและลายสวยดังเดิม หากคุณถูกใจซิ่นผืนนี้นะคะ ราคา 5,500 บาทนะคะ ต้นทุนมาสูงกว่าแต่ขายราคาเดิมเพื่อกระจายงานดีๆถึงมือคุณค่ะ